สวัสดีครับ
เนย่าเองนะ
คือ
จะโทรมาบอกว่าเราท้อง ฉันก็เจอกับเขาเมื่อสามเดือนก่อน เขาเป็นผู้ช่วยตากล้องอะค่ะ แต่ไม่ทราบชื่อเขาอะค่ะ
ตากล้องใช่คนนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะ คนนี้แหละค่ะ
พี่ซันเขาเป็นพี่ชายผมเองครับ
อ๋อ
ไงวันนี้เหนื่อยไหม
สบายสบายครับ
ไปกลับกันดีกว่า ทันคำนะ
วันนี้ประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ เก้าสิบหก ราย ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบ ราย มีผู้หายป่วยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหก ราย
ถึงจะห่างกันสักพัก แต่หัวใจไม่ได้กักตัวนะครับ Happy Valentine นะครับ แล้วก็ยินดีกับตำแหน่ง Creative Director คนใหม่ด้วย
ครับ
เหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิมเลยเนาะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
อ่า
หวานมากอืม กระต่าย
ติ้ง
อันยิ้มนะ หนึ่งสองสาม ดีเลยคุณพ่อคุณแม่เชิญครับ นับนะครับหนึ่งสองสาม ยิ้มเยอะนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
กลับแล้วเหรอครับ
ครับ วันนี้เป็นคิวทันปิดฟิตเนส คุณอาคินมาก็ดีเลยครับ จะได้อยู่ช่วยมันปิด ฝากด้วยนะครับ ผมไปก่อน
ครับ
คิดถึงพี่คินจังเลยครับ หอมหน่อย
หอมอะไรทำงานมาทั้งวัน
ไม่ใช่ ผมหมายถึงพี่หอมผมหน่อย ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ อีกที
อืม พอแล้ว เดี๋ยวใครมาเห็น
จะมีใครมาเห็นน่ะ ฟิตเนสปิดแล้ว อ๋อ อยู่นี่เอง เฮ้ย ไอ้ทัน ยังไม่กลับอีกเหรอวะ ฝากสับคัทเอาท์ลงให้ด้วยนะ ครับพี่ ผมฝากพี่ปิดไฟตรงเคาน์เตอร์ด้วยนะครับ โอเค งั้นไปก่อนนะ ครับผม คราวนี้ไม่มีใครมาเห็นแล้วแน่นอน
อืมกลับได้แล้ว
ไม่รู้วันนี้เป็นอะไร คิดถึงพี่คินทั้งวันเลย จะให้รอกลับไปที่คอนโด คงไม่ไหวแล้วแหละ พี่คินนี่หอมจังเลยนะครับ ยิ่งหอมพี่คินยิ่งหอมติดทนจังเลยนะ
พอแล้ว
พี่มีแฟนเป็นเจ้าของฟิตเนสทั้งที ก็ต้องมีเทรนด์พิเศษนอกตารางกันบ้างสิ
พอแล้วทัน
ไม่พอ
ถ้างั้นที่เดิมไหม
อยากเล่น
จอเรียกค่ะ ประท้วงค่ะ
ไม่ว่าในความเป็นจริง เรื่องราวความรักของผมกับพี่คินจะเป็นยังไง แต่สุดท้ายปลายทางของเราสองคนตอนนี้ ก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง หลายคู่ไม่มีแม้แต่โอกาสจะบอกลากัน แต่ผมโชคดีที่ยังได้กลับมาพูดคำว่ารัก อีกครั้ง
ทำได้ไหมคะ
โอ้ครับโอ้
ยากไหม ยากไหม